รายการนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย และมีบทบรรยายภาษามือสำหรับผู้พิการทางการได้ยิน
เคียงบ่าเคียงไหล่
จริงๆ ถ้าพูดไปเรื่องของการจ้างงานคนพิการ ต้องถือว่ารัฐสนับสนุนเพิ่มขึ้นมากเลยนะครับ เมื่อเทียบกับที่ผ่านๆมา
เขาเองก็สามารถที่จะทำงานได้ดีไม่น้อยไปกว่าคนที่มีร่างกายปกติเลยค่ะ
อย่าท้อกับชีวิตให้สู้ครับ สู้เท่านั้นที่จะสำเร็จกับอุปสรรคต่างๆ ก็จะไม่มีเหมือนผมก็สู้ตั้งแต่เรียนจบมัธยมมาผมก็สู้กับชีวิตตัวเองมาตลอด ว่าวันหนึ่งผมก็ต้องยืนด้วยตนเองให้ได้ วันนี้ผมก็ทำได้
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อุ๋ยก็อยู่ที่สำนักงานจัดหางานกรุงเทพเขตพื้นที่ 6 ค่ะ ซึ่งที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งค่ะ ที่มีการรับคนพิการเข้าทำงาน แต่ว่าจะมีหน้าที่หรือว่ามีตำแหน่งอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวตามอุ๋ยเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ในส่วนกรมการจัดหางานนะครับ ภารกิจหลักเนี่ยอยู่ที่เรื่องของการบริการจัดหางานให้กับประชาชน ในประเทศผู้ประสงค์จะมีงานทำ นะครับ เพราะฉะนั้น ทุกกลุ่มครับที่ประสงค์จะมีงานทำไม่หมายเฉพาะ ประชาชนคนปกตินะครับ ก็จะรวมไปถึงนักเรียนนักศึกษานะครับทหารปลดประจำการผู้พ้นโทษนะครับ อะไรต่างๆ รวมที่สำคัญอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มผู้พิการ ซึ่งกรมการจัดหางานเราได้มีบทบาทด้านนี้มา ยาวนานพอสมควรในเรื่องของการบริการจัดหางานให้กับคนพิการนะครับ
วันนี้ก็ได้มาที่สำนักงานจัดหางานกรุงเทพเขตพื้นที่ 6 ค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาก็มีการเปิดโอกาสให้กับคนพิการได้เข้ามาทำงานถึง 3 ตำแหน่งค่ะ
ปัจจุบันเองกรมการจัดหางานเองเราก็มีการจ้างผู้พิการทำงานร่วมกับเรานะครับ เราจะมีผู้พิการร่วมงานกับเราในสำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัด สำนักงานเขตพื้นที่ในกรุงเทพมหานคร ซึ่งเรามีอยู่ 10 เขตพื้นที่ ก็จะมีผู้พิการเป็นผู้ร่วมงานกับเราทุกเขตพื้นที่ด้วยครับ
สวัสดีค่ะพี่แหม่ม
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่แหม่มคะทราบว่าที่นี่เนี่ยมีรับคนพิการเข้าทำงานด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีกี่ตำแหน่งอะคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเรามีโครงการส่งเสริมการจ้างงานคนภาครัฐนะคะซึ่งเราจ้างเป็นโครงการที่เราจ้าง1คนนะคะแต่ทีนี้เราก็จะรับในส่วนของโครงการอื่นนะคะอีก2คนค่ะ
อ๋อ สรุปที่นี่ก็มี
สรุปแล้วที่นี่มี3 คนค่ะ
3 คน และแต่ละคนทำหน้าที่อะไรกันบ้าง
ค่ะก็จะมีคนพิการทางการได้ยินใช่ไหมคะเขาก็จะทำหน้าที่รับรายงานตัวผู้ประกันตนกรณีว่างงาน
ในส่วนของน้องปุ้ยเนี่ยน้องปุ้ยนี่มีความพิการทางด้านการได้ยินค่ะแต่น้องปุ้ยก็สามารถที่จะอ่านปากเราได้ ในส่วนของการสื่อสารระหว่างเพื่อนร่วมงานเนี่ยน้องปุ้ยจะใช้วิธีการเขียนค่ะเขียนหนังสือ แล้วก็คุยกันในบางเรื่องที่ เอาไว้สื่อสารกันนะคะ อุปสรรคปัญหาของน้องปุ้ยเนี่ยหลักๆเลยก็คือจะเป็นในเรื่องของการสื่อสารเพราะว่า ในความเข้าใจของน้องปุ้ยเนี่ยบางอย่างอาจจะเข้าใจไม่ตรงกันในการสื่อสารเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นปัญหาแล้วก็เป็นอุปสรรคหลักสำหรับน้องปุ้ย แต่ในส่วนอื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้เป็นปัญหาเลยค่ะเพราะว่าน้องปุ้ยก็สามารถที่จะเข้ากับเพื่อนร่วมงานได้เป็นอย่างดีทุกๆคนก็รักแล้วก็เอ็นดูน้องปุ้ยกันมากค่ะ การที่น้องเขาไม่ได้ยินเนี่ยมีอุปสรรคปัญหาในการทำงานร่วมกับคนอื่นไหมอะคะ
ก็อาจจะมีบ้างนะคะ ตรงสื่อสารกันไม่เข้าใจ แต่น้องก็เราก็จะเขียนกับน้องเขาอะค่ะ
อืม
ว่าเราจะให้น้องทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าน้องไม่เข้าใจเขาก็จะเขียนถามว่าอย่างนี้ใช่ไหมถูกไหมอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือเขาเวลาว่างเขาก็จะหางานอื่นมาทำอะค่ะเขาจะไม่ค่อยชอบอยู่เฉยๆใช่ค่ะ
ชอบช่วยเหลือคนอื่นด้วย อืม
ก็ถ้าเขาว่างเขาก็จะไปติดต่อของานคนอื่นมาทำ
อ้าวแล้วอย่างนี้เขาสื่อสารยังไงอะคะ
ค่ะ ก็เขาคือเราให้บริการทางเขาเรียกทางอินเทอร์เน็ตนะคะก็เราก็ใช้เรามีทางเราให้บริการทางนี้ก็จะรับรายงานตัวเนี่ยก็จะใช้บัตรประชาชนของผู้มาของผู้ประกันตนนะคะแล้วก็จะมีใบนัด
อ๋อ ประกันตน ค่ะ อืม
นะคะน้องเขาก็จะคีย์เลขบัตรประชาชนใช่ไหมคะแล้วก็จะออกมาก็จะรับรายงานตัวนะคะค่ะซึ่งก็เขาก็จะไว้ใช้สำหรับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ขอรับ อะไรใช้สิทธิประกันตน
อืม
นะคะของจากประกันสังคมนะคะเสร็จแล้วก็กรณีที่คนพิการนะคะที่มาใช้บริการหางานน้องเขาก็จะเป็นคนให้บริการนะคะ
ค่ะ อืม อืมก็จะเป็นในส่วนของคนที่มีปัญหาทางหู
ที่มีปัญหาทางการได้ยินค่ะ
ทางการได้ยินอ๋อ
ค่ะ
แล้วตั้งแต่รับมาเนี่ยมีอุปสรรคปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ก็ในส่วนของการทำงานเนี่ยก็ไม่มีนะคะแต่อาจจะว่าคนผู้ใช้บริการเนี่ยบางทีอาจจะไม่ทราบ
อ๋อ
ใช่ไหมคะว่าอาจจะมีข้อจำกัดนิดนึงในการโต้ตอบนะคะหรือว่าเขาต้องการซักถามอะไรมากกว่านี้อย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะติดขัดนิดนึงแต่เราก็จะมีคือน้องจะมีน้องที่ให้บริการเหมือนกันนั่งซ้ายขวานะคะถ้าหากว่าคนหางานหรือในจ้างเนี่ยต้องการ
อืม
ข้อมูลอะไรมากกว่านั้นเนี่ยนะคะน้องที่นั่งช่วยเนี่ยก็จะบอกว่าจะขออนุญาตนะคะพอดีน้องเขาเราจะชี้ป้ายเพราะว่าตรงที่ให้บริการเนี่ยจะมีป้ายและสัญลักษณ์ว่าเป็น
คนพิการ
คนทำงานคนพิการก็จะบอกเขาว่าขออนุญาตนะคะ
อืม
จะขอข้อมูลอะไรเพิ่มเดี๋ยวจะช่วยให้ค่ะก็จะมีคนช่วยให้บริการอยู่ค่ะ
อืม อืม
เราเชื่อว่าการให้เท่าไหร่จะได้คืนกลับมากกว่าเสมอ ให้บ้านใหม่แก่ปลาและสัตว์ทะเล ให้ป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ ธรรมชาติที่สมดุล สนับสนุนด้านการศึกษาและการกีฬา ได้คืน ความสามัคคีเพื่อพัฒนาประเทศ มอบความห่วงใย ความอบอุ่น ได้รอยยิ้ม และความสุขของคนไทย การท่าเรือแห่งประเทศไทย ใส่ใจธรรมาภิบาล พัฒนากิจการสู่สากล
ทำงานเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าพนักงานธุรการก็ 5 ปีแล้วครับ วันแรกที่มาสัมภาษณ์ก็ยังมารถไฟฟ้านะ จนวันนี้ก็ขับรถยนต์มาทำงานเองแล้ว ซื้อเองทุกอย่างเก็บเงินไปดาวเองผ่อนเองคือเราทำงานเราอยากได้อะไรเราซื้อเองได้เนี่ยมันภูมิใจมาก
คนพิการอยากทำงานภาครัฐ โทร 1479 1479 ได้งานเข้าถึงสิทธิ์เพื่อชีวิตที่ดีกว่า
เคียงบ่าเคียงไหล่
แล้วอีกคนนึงคะ
อีกคนนึงเขาจะ มีพิการทางร่างกายใช่ไหมคะทางแขนเขาก็จะเหลือแขนขวาอยู่ข้างหนึ่งแต่ซึ่งเขาก็เป็นมาตั้งแต่กำเนิดทั้งคู่นะคะเขาก็ให้บริการเกี่ยวกับเรื่องการทำงานของคนต่างด้าวนะคะอันนี้ซึ่งเขาจ้างจากโครงการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าว
ทางร่างกายค่ะ ก็ อ๋อ ค่ะ อืม สวัสดีค่ะพี่ แนะนำตัวนิดนึงสิคะ
สวัสดีครับ ครับผมนายคารมชัยบันนะครับปัจจุบันทำงานที่จัดหางานกรุงเทพพื้นที่
ค่ะ
6 ตำแหน่งเจ้าพนักงานแรงงานครับ
ในตำแหน่งนี้ทำหน้าที่อะไรบ้างอะคะ
อ๋อบันทึกข้อมูลนายจ้างครับทำเกี่ยวกับโควต้าแรงงานต่างด้าวเนาะเพราะว่าเวลานายจ้างมาขอจ้างแรงงานต่างด้าวอย่างเงี้ยต้องมีฐานข้อมูลนายจ้างก่อนว่าจะจ้างแรงงานต่างด้าวกี่คนจำนวนเท่าไหร่อะครับ
เป็นมายังไงทางพี่คารมถึงได้มาทำงานที่นี่ได้อะคะ
อ๋ออันดับแรกเลยนะครับก็คือมีพี่ที่อยู่ฝ่ายส่งเสริมคือแนะนำมาหลังจาก2 ปีผ่านมาก็คือไปสอบตำแหน่งของเจ้าพนักงานที่ทำงานเกี่ยวกับ แรงงานต่างด้าวอะครับ ก็เลยได้บรรจุที่นี่
ทำงานมา5 ปีแล้วมีอุปสรรคปัญหาอะไรในการทำงานบ้างไหมคะ
ก็มีบ้างนะเนาะ
มีอะไรบ้างอะ
ก็เหมือนแบบยังไงอุปสรรคในการทำงานบางทีมันไม่เข้าใจกันระหว่างนายจ้างกับเจ้าหน้าที่อย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็แนะนำตามที่เรารู้อย่างเงี้ยครับ
เพราะว่าอย่างพี่คารมก็ต้องติดต่อกับ ประชาชนกับ
ใช่ใช่ต้องติดต่อทุกวันแบบจันทร์ถึงศุกร์เงี้ยครับ
คนภายนอก แล้วเป็นยังไงอะบางทีคุยกันไม่รู้เรื่อง
เราก็ให้คำแนะนำเขาไปก่อนเผื่อเวลาเขาเข้าใจแล้วก็มาถามใหม่อีกทีหนึง
ก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดในส่วนของคนที่เป็นประชาชนเราก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยเขา
ใช่ต้องให้ใส่ใจเขาหน่อยนิดนึง
ก็นี่ก็คือปัญหาที่เราพบเจอมาตลอด5 ปี
ใช่ครับมีแบบทะเลาะกันบ้างพวกนายจ้างแต่เราก็อธิบายว่ามาตามคิวเราก็ทำให้ตามคิวจะไม่มีการนัดข้ามคิว เราไม่
อย่างเงี้ยมีทั้งคนไทยมีทั้งต่างด้าวบางทีก็คุยคนละภาษา
ใช่
เราใช้หลักวิธียังไงในการที่จะทำงานได้อย่างมีความสุขอะคะ
บางทีพูดไม่เข้าใจแล้วก็บางทีเด็กเขาจะไม่ได้มาเองใช่ไหมครับเขาจะมอบหน้าให้ผู้รับมอบมาอย่างเงี้ยบางทีเราก็รู้กับจากเขาอยู่แล้วเงี้ยเขาก็จะเข้าใจง่ายขึ้นว่าต้องเอาอย่างนี้อย่างนี้มา
ค่ะ
เวลาเอกสารพร้อมงานก็เร็วขึ้น
อืม อ๋อ
บางที เราให้เอาเอกสารอีกอย่างหนึ่งมาเอาอีกอย่างหนึ่งมางานไม่เดินเลยก็เพราะว่านายจ้างต้องเอามาเปลี่ยนเนี่ยงานเขาก็จะรอไปหลายวันเนี่ย
อ่า เพราะฉะนั้นก็คือต้องใช้ความใจเย็นอย่างมาก
ใช่ใช่ใช้หลักเหตุผลว่าเอกสารมันไม่ใช่อย่างเงี้ย
เออ เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่รับมาแล้ว
ก็น้องเขาก็สามารถให้บริการได้นะคะซึ่งเราก็จะมอบงานให้เขาทำตามความสามารถของเขาด้วยนะคะ
อืม
ซึ่งก็ช่วยได้เยอะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไงเนี่ยนายจ้างต้องมา เขาเรียกอะไรต้องมาให้ความร่วมมือในการส่งเสริมการจ้างงานคนพิการใช่ไหมคะก็จะมีนายจ้างมาแจ้งความต้องการตำแหน่งของคนพิการที่จะรับใช่ไหมคะค่ะเพราะว่าบังคับอยู่แล้วว่าในจ้างสถานประกอบการ100
ใช่ค่ะ อ๋อ
คนต้องรับคนพิการ1 คนใช่ไหมคะค่ะนายจ้างก็จะมีการแจ้งตำแหน่งงานนะคะแล้วก็จะมีคนพิการมาสมัครงานเหมือนกันนะคะน้องเขาก็สามารถให้บริการในส่วนนี้ได้ค่ะเหมือนกับว่าเขาเป็นกลุ่มคนบุคคลในกลุ่มเดียวกันใช่ไหมคะเขาก็จะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มีความเข้าใจกันสื่อกันหรือว่า หาตำแหน่งงานให้กันได้อะไรเงี้ยค่ะเพราะเราใช้ให้บริการทางระบบคอมพิวเตอร์
อืม ก็คือของพี่เนี่ยนอกจากจะบริการคนไทยคนต่างด้าวแล้วยังต้องบริการ
ใช่เห็นอยู่ประชาสัมพันธ์อย่างเงี้ยก็ต้องไปอยู่
คนที่เป็นพิการ อ๋ออันนี้ก็เป็น
เป็นเวรผลัดกันเหมือนพรุ่งนี้เนี่ยผมก็ต้องไปอยู่ตรงโน้นตอนเที่ยง
คือหมายถึงว่าเรา วนเลย
ใช่วนตามโต๊ะเลยครับเรียงตามคนวันวันต่อวันเนี่ยเปลี่ยนกัน วนกันจนครบเดือน
ก็คือเราต้องรู้ทุกหน้าที่ทุกตำแหน่ง
ใช่ต้องตอบให้ได้ทุกคำถามเราต้องศึกษาเรื่อยๆ
เออดี แล้วในส่วนของเพื่อนร่วมงานพี่ใช้วิธียังไงในการที่เราจะสร้างมิตรสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานทำให้เราสามารถทำงานร่วมกันได้
ก็ปกติเนาะเราก็ไม่ถือตัวเลยใช่ไหมครับก็ ทำความสัมพันธ์กับเพื่อนทุกคนในฝ่ายทุกทั้งสองสามฝ่ายเราก็รู้จักกันอยู่แล้ว ไปไหนไปไหนมาไหนเขาก็ชวนกันตลอดอย่างเงี้ย กินข้าวเที่ยงอะไรก็ปกติ ไม่มีใครว่าเออไม่ไปกับคนนั้นไม่ไปคนนี้เราไปได้หมดทุกคนเนี่ย
เออดีจังเลย
เราอยู่หน่วยงานเดียวกันเราก็ต้องรู้จักกันปกติ
ในส่วนของพี่คารมเนี่ยพี่คารมก็ ทำงานมา5 ปีแล้วค่ะซึ่งตลอด ระยะเวลา5 ปีเนี่ยพี่เขาก็ไม่เคยมองว่าความพิการเนี่ยเป็นอุปสรรคหรือว่าปัญหาสำหรับพี่เขาเลยพี่เขาก็สามารถที่จะใช้ชีวิตร่วมกับคนทั่วๆไปได้สามารถที่จะทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานได้
ก็โอเค <laughs> เพราะว่าก่อนหน้านี้เป็นลูกจ้างชั่วคราวอยู่เหมือนกับจ้างเหมาอะไรเงี้ยค่ะของกลุ่มคนพิการก็เห็นน้องเขาทำที่ฝ่ายนี้ก็โอเคอยู่แล้วไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเพราะว่าเขาเหมือนรู้งานอะไรทุกอย่างแล้ว
กับน้องเขาก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะทุกคนทำงานได้เล่นกันได้เหมือนปกติเลยทุกอย่างดีทำงานกันได้หรือไม่ใช่เฉพาะงานที่เขารับผิดชอบนะคะคือในงานอื่นๆที่เราทำเนี่ยเขาก็สามารถช่วยได้หรือช่องอื่นเวลาที่งานของเขาไม่มีงานของคนอื่นมีเยอะเขาก็ช่วยทำเต็มความสามารถที่เขาทำได้ค่ะ
เขาเป็นคนที่ friendly อ่ะมันก็ คุยเล่นตลกเฮฮา ปาร์ตี้ใครก็อยากจะมาเล่นกับเขาไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรแต่เขาทำได้ทุกเรื่องในหน้าที่ของลานเราเขาก็ทำได้อันอื่นเขาก็ทำได้ ประชาสัมพันธ์เขาก็ต้องทำเขาก็ทำได้ ก็เลยไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงสำหรับเขา
ไม่เพียงใส่ใจให้บริการคุณ ไม่เพียงใส่ใจให้คุณเดินทางสะดวกปลอดภัย ยังมีเด็กไทยที่เราห่วงใยและใส่ใจเช่นคุณ เติมน้ำใจเพิ่มโอกาสด้วยหลายกิจกรรมที่สร้างสรรค์ ให้เด็กไทยได้เรียนรู้สัมผัสโลกทัศน์ที่ดีงาม ให้น้องๆได้อุ่นใจ เดินทางปลอดภัย สานฝันไปกับขสมก.
ทำงานเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าพนักงานธุรการก็ 5 ปีแล้วครับ วันแรกที่มาสัมภาษณ์ก็ยังมารถไฟฟ้านะ จนวันนี้ก็ขับรถยนต์มาทำงานเองแล้ว ซื้อเองทุกอย่างเก็บเงินไปดาวเองผ่อนเองคือเราทำงานเราอยากได้อะไรเราซื้อเองได้เนี่ยมันภูมิใจมาก
คนพิการอยากทำงานภาครัฐ โทร 1479 1479 ได้งานเข้าถึงสิทธิ์เพื่อชีวิตที่ดีกว่า
เคียงบ่าเคียงไหล่
จริงๆถ้าพูดไปเรื่องของการจ้างงานคนพิการ ต้องถือว่ารัฐสนับสนุนเพิ่มขึ้นมากเลยนะครับเมื่อเทียบกับที่ผ่านๆมา แต่เดิมเราไม่เคยมีนะครับว่าฐานประกอบการหรือหน่วยงานของรัฐจะต้อง จ้างผู้พิการเข้าทำงาน ต่อมามีจากพรบฉบับเดิมนะครับซึ่งทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยได้กำหนดขึ้นมาก็คือฐานประกอบการที่มีลูกจ้าง200คนนะครับต้องจ้าง คนพิการเข้าทำงาน1คน ต่อมาก็ เพิ่มอัตราส่วนคนพิการเพื่อให้มีโอกาสมีงานทำมากขึ้นก็มาเป็นว่าสถานประกอบการที่มีลูกจ้าง100คนต้องจ้างคนพิการ1คนนะครับ เศษถ้าเกิน50คนก็ต้องจ้างเพิ่มอีก1คน ผมถือว่าเป็น จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้คนพิการได้มีโอกาสทำงานมากขึ้น นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น คนพิการเองก็จะต้องพัฒนาตัวเองด้วยนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับ สิ่งที่รัฐช่วยสิ่งที่เกิด ความต้องการจากฝ่ายนายจ้างคนพิการต้องพัฒนาให้ตรงกับความต้องการด้วยครับ
ปัจจุบันเนี่ยเขามีการจ้างงานคนพิการใช่ไหมคะที่100 ต่อ 1ที่มองยังไงบ้างในมุมนี้ที่เขาเปิดโอกาสให้กับคนพิการ
ก็ดีนะครับเพราะว่าเขาให้โอกาสของคนพิการอย่างเราอยู่แล้ว เพราะว่า บางทีหน่วยงานหนึ่งเนี่ยเขาจะให้มีคนพิการหนึ่งคนใช่ไหม
ค่ะ
เมื่อเราได้รับในหน้าที่ตรงนี้เข้ามาเราก็ดีใจนะว่าเราได้มาทำงานในการบริการคนเหมือนกันเนี่ยก็ภูมิใจเหมือนกันครับ
อยากให้พี่ฝากในส่วนของนายจ้างหรือว่าสถานประกอบการอื่นๆหน่อยสิคะในการที่จะจ้างงานคนพิการ
ค่ะก็อยากเชิญชวนสถานประกอบการนายจ้างนะคะว่าให้มาจ้างงานคนพิการนะคะคนพิการเนี่ยสามารถทำงานได้นะคะทางเรานะคะก็มีบริการจัดหางานให้คนพิการนะคะถ้านายจ้างท่านใดเนี่ยประสงค์จะจ้างคนพิการนะคะสามารถติดต่อได้นะคะทางเว็บไซต์ของกรมการจัดหางานหรือว่าทางเว็บไซต์ของสำนักจัดหางานพื้นที่ 6 นะคะคนพิการที่เรารับเข้ามาทำงานเนี่ยไม่มีภาระเลยนะคะสามารถให้บริการได้ดีนะคะถ้าเรา มอบงานที่เหมาะสมกับเขานะคะ
อยากให้สถานประกอบการเนาะเอาใจใส่ในงานของคนพิการให้มากขึ้นว่าบางครั้งเขาไปสมัครงานอย่างเงี้ยก็ ดูแลให้เป็นพิเศษหน่อยว่าบางทีเรางานเราที่เราทำมันอาจจะไม่ตรงกับ งานที่เขาจะรับอย่างเงี้ยก็ให้คำแนะนำเขามั่งไม่ใช่ว่าเราไปสมัครเราไม่รับอย่างนี้ไม่ใช่ต้องให้คำปรึกษาอย่างดีว่ามีหน่วยงานไหนมั่งที่เรารับ
ก็อยากจะเชิญชวนนะคะหน่วยงานราชการนะคะหรือหน่วยงานอื่นๆเอกชนก็ตามเนาะคืออยากให้เขาให้โอกาสกับคนพิการนะคะได้เข้ามาทำงานเพราะว่า คือเราได้ช่วยเหลือเขาให้โอกาสเขาเพราะว่าเขาเองก็สามารถที่จะทำงานได้ดีไม่น้อยไปกว่าคนที่มีร่างกายปกติเลยค่ะ
บางครั้งเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปตัดสินกับ สิ่งที่เรามองเห็นคือสภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์ของเขาบางทีเขาอาจจะมีความสามารถที่แบบว่าเยอะมากกว่าเราก็ได้หรือสิ่งที่เราคิดว่าเขาทำไม่ได้อะเขาทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ารังเกียจหรือแบบ อย่าคิดว่าเขาทำไม่ได้อะไรเงี้ยเราต้องลองที่จะร่วมงานกับเขาก่อนหรือให้โอกาสเขาที่จะเข้ามาทำงานกับเรา
ปัญหาที่หนักที่สุดสำหรับผู้พิการคือปัญหาครอบครัว คือครอบครัวไทยนี่จะมองว่า คนพิการผู้พิการที่อยู่ในครอบครัวเนี่ย นะครับ ไม่ควรจะออกไปไหน ควรจะอยู่ในบ้านแล้วก็ญาติพี่น้องพ่อแม่ ดูแลกันนะครับ เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้คนพิการขาดโอกาสขาดโอกาสตั้งแต่หนึ่งความกล้าที่จะออกสู่สังคม ขาดโอกาสที่จะเรียนรู้ขาดโอกาสที่จะพัฒนาตัวเอง นะครับครอบครัวต้องเปลี่ยนใหม่ครับ ผู้พิการมีศักยภาพท่านเชื่อผมเถอะนะครับและผู้พิการถ้าได้โอกาสเนี่ยผมเชื่อว่าเขาสามารถเข้าสู่สังคมได้อย่างสง่าครอบครัวต้องเปิดโอกาสสองผู้พิการเองนะครับต้องไม่อยู่ในลักษณะผู้รอรับโอกาสผู้ขอนะครับต้องกล้าที่จะท้าทายโดยอาศัยศักยภาพตัวเองเนี่ยไม่มีก็เรียนรู้ไม่มีก็พัฒนาถ้าผู้พิการที่ยังอยู่กับบ้านนะครับที่ยังไม่กล้าลองมาใช้โอกาสนี้นะครับผมเชื่อว่าเขาสามารถ ทำงานได้แล้วก็ได้รับการเคารพจากเพื่อนร่วมงานแน่นอนครับ
อย่าท้อกับชีวิตให้สู้ครับ สู้เท่านั้นที่จะสำเร็จกับอุปสรรคต่างๆ ก็จะไม่มีเหมือนผมก็สู้ตั้งแต่เรียนจบมัธยมมาผมก็สู้กับชีวิตตัวเองมาตลอด ว่าวันหนึ่งผมก็ต้องยืนด้วยตนเองให้ได้วันนี้ผมก็ทำได้
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม การจ้างงานคนพิการนั้นก็ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอะไรเลยใช่ไหมล่ะคะ เพียงแต่เราเลือกตำแหน่งงานที่เหมาะกับคนคนนั้น เขาก็สามารถที่จะทำงานได้เหมือนกับคนทั่วๆไปเลยล่ะค่ะ ยังไงอุ๋ยก็อยากที่จะเชิญชวนองค์กรแล้วก็หน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนนะคะ ในการเปิดโอกาสให้กับคนพิการเข้ามาทำงานค่ะ หรือถ้าคุณกำลังมองหาคนพิการอยู่ แล้วไม่รู้ว่าจะติดต่อที่ไหนนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานจัดหางานใกล้ๆบ้านท่านค่ะ หรือโทรไปได้ที่สายด่วนคนพิการ 1479 ค่ะสำหรับวันนี้อุ๋ยต้องขอตัวเพื่อไปต่อแถวลงทะเบียนสมัครงานก่อนนะคะ ยังไงวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ